สวัสดีค่ะ มื้อนี้มากินนำกันกับบิว อี พี แรกนะคะ มื้อนี้ก็เป็น อี พี แรกที่บิวได้เฮ็ดคลิปกินนะคะ สู่ทุกๆคนเบิงมื้อนี้บิวก็ได้เมนูอ่ายำหมึกกระดองนะคะ แล้วก็ใส่หนวดหมึกนำ เดี๋ยวซิมก่อนแซ่บบ่ อืม รสชาติจัดจ้านมากๆเลยจ้ะ กินกันเลยเนาะ ถ้าสิหามุมกล้องได้จ้ะ เพราะว่ามันเป็น มันเป็นยามบ่าย มาที่นี่ ถ่ายไปคราวหนึ่ง แสงลงเอาหนามืดแห้งหนามืดแห้งมืดตึม อืมลืมแนะนำผักเครื่องเคียงยำอ่าหนวดหมึกกับหมึกกระดองจิ๋วเนาะจ้ะเฮาก็มีผักเครื่องเคียงเป็นทุ่น เป็นทุ่นเป็นโหระพา ถั่วฝักยาวแล้วก็อ่าแตงกวาเนาะจ้ะแตงกวาอยู่นี่แตงกวาแล้วก็มีผักขาเนาะจ้ะ อันนี้พี่น้องเคยกินทุ่นบ่เวลาเขาลอกออกแล้วมันจะเป็นแบบนี้ มันจะคล้ายๆอ่าสายบัวด้วยจ้ะ รสชาติเหมือนสายบัว แต่ว่าจะบ่มีกลิ่นกลิ่นขี้ตมคือจั่งสายบัวจะบ่ฝาดส่ำสายบัวจะกรอบๆหวานๆ อืม ตอนนี้บิวอัดน่าจะประมาณ บ่ายสามเด้อจ้ะ หามุมกล้องถ่ายได้เมื่อกี้เหงื่อไหลไข้ย่อยเบิด สดคำยังไงเลย อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าจะกินเบิดหรือบ่เบิดเด้อจ้ะ <laughs> อืม เวลาบิวเว้าบิวจะมักเว้า ไทยปนลาว เพราะว่าเป็นคนมีความรู้สึกว่าเป็นคนที่เจ้าของเว้าเป็นภาษาอีสานแล้วมันมีความรู้สึกว่าสำเนียงมันมันเป็นดูก้าวร้าวก้าวร้าว มันเป็นสำเนียงที่บ่มันเป็นสำเนียงที่บ่ม่วน ลางเทื่อก็อยากอั่น เว้าอีสานม่วนม่วนแบบ เด้อจ้าอิหยังจั่งซี้แหม แต่แต่ความรู้สึกบิวอะบิวรู้สึกว่า มันเป็นจั่งใดบุ ก็เลยส่วนมากคันอยากเว้าม่วนม่วนก็เลยสิเว้าไทย พูดภาษากลาง แต่ว่าลางเที่ยเว้ากลางก็ ลาวลาวสอดเดะบัดนี้ อืม นั่นล่ะ คันมีข้อผิดพลาดจั่งใดก็อั่นขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ คลิปแรก เห็นเพิ่นเฮ็ดอั่น ลงคลิปใน YouTube พี่ๆยูทูบเบอร์อั่นคนติดตามหลายหลายเอ้าคือ กินเป็นตาแซ่บแท้ ก็เลยอยากลองเฮ็ดคือเพิ่นนะจ๊ะ มืดบ่ทุกคน หามืดแน่ก็ขอโทษด้วยจ้ะบิวหามุมหลายมุมหลัก มันได้ทำนี้อีหลี หืม อี พี หน้าต้องมีแขกรับเชิญบ่เนี่ยนั่งกินคนเดียว เป็นเงาเงา แซ่บ ที่แรกว่าสิตำหรือสิยำดีแต่ว่า หลังๆมาเป็นตำบักหุ่งบ่แซ่บ ก็เลยลองยำเบิ่งกันนะว่ะ อืม มันแม่นนั่งทับกล้วยมดแดงติ <laughs> บิวละมากินทุ่นกับพวกยำพวกตำบักหุ่ง มันเป็นคือจั่งสายบัวเลยจ้ะมันเป็นคือจั่งสายบัวเลย แต่ว่าบิวมักหม้องมันบ่มีกลิ่นขี้ตมคือจั่งสายบัวแหม แล้วมันก็บ่ฝาดๆ มือแหละทั้งมือทั้งช้อนล่ะมันกินโลดเนาะ ที่แรกอะว่าจะไปปล่อย อี พี แรกอยู่สารคามว่าจะไปเฮ็ดคลิปอยู่สารคามแต่ว่า เลื่อนปิดเทอม มันเป็นเลื่อนปิดเทอมสิ เลื่อน เลื่อนเปิดเทอม ทุ่มไปมื้อวันที่ห้ากรกฎาคม ตายแล้วเหรอ เลยว่าเอา อี พี แรกลองเฮ็ดอยู่บ้านเบิ่งก่อน ก็เลย เฮ็ดยำใส่กับไอ้ใส่กระตาปั่นจักรยานต้องนอนตรงแนวตรงแนวมา เขินเขินเขินแม่เขินแม่ บอกแม่ว่าสิมาอัดคลิป <laughs> ลง YouTube แม่หัวหยุ่มๆ <laughs> อื้อ กัดปากเจ้าของ อยากได้ผักอัน ผักสลัดผักกาดแก้วจั่งซี้แหมแต่ว่า ไปตลาดบ่มีแหมจ้ะ บ่มีจักร้านเลย ก็เลยว่าเอ้าเอาผักนำบ้านซะก็ได้ดอกจ้ะ ซดคำใหญ่เลย คันดูบ่ธรรมชาติจั่งใดก็ขอโทษด้วยจ้า <laughs> คลิปแรกมันเป็นจั่งใดบุ มันเป็นเป็นเขินๆกล้องอะ หมึกกระดองจิ๋วแล้วจ้ะ หนวดหมึก อันนี้เป็นหนวดไอ้ที่มันเป็นหนวดเรียบๆแหม เป็นหนวดที่ตัวหนึ่งจะมีอยู่สองหนวด จะบ่ไม่แบบ แบบเนี้ย เออ มันสิมีตัวหนึ่งมันสิมีสองหนวด บิวว่ามันจั่งบ่หยาบ สดเลย จังหวะนี้ คลิปต่อไปจะสิเฮ็ดคลิปหยังสู่เบิ่งเด้ บ้านก็ใกล้ๆตลาดเท่าไหร่ ทุลักทุเลค่ะ <laughs> บ้านนอกคัก บ้านบิวมันเป็นบ้านที่ เป็นบ้านต่อเขตอำเภอจ้ะ สามอำเภอ แล้วบัดนี้ที่เข้าไปอำเภอได้ก็ประมาณสามสิบโล เสลภูมิก็สามสิบ กุดชุมก็สามสิบ ไปไชมูลไคแหน่ประมาณยี่สิบห้าโล ไกลอยู่เดะเนาะ อยากสิหาแนวกินแต่ละมื้อหายากคัก นอกจากจะเข้าไปในเมืองแล้วก็ซื้อหลายหลายมาตุนไว้ อือๆ เอาเนี่ย หลายคัก เออเออก็บ่เป็นหยัง เราก็เฮ็ดหลายหลายแล้วก็ เทไว้เพื่อความสวยงาม เนี่ย เวลากินเราก็ปอก ปอกแบบเนี้ย คือสายบัวเลย เอาไปเฮ็ดแกงแบบแกงไตอิหยังจั่งซี้ก็ได้จ้ะ แต่ว่าบิวมักกินสด บิวว่าถ้าเอาไปใส่แกงเฮ็ดสุกแล้วมันเป็นหยาบหยาบ อืม อืม ลักษณะต้นมันสิเป็นคือจั่งต้นบอนเลยจ้ะ แต่ว่าสิเป็นสีขาวๆ ออกขาวๆนิดนึง ต้นบอนบ้านเรามันสิเป็นเขียวๆแหลมๆบ่ แต่ว่าบอนอย่าไปหากินดิบเด้อ คันคอเด้ แม่นนางทับหวยมดแดงดีแหละ เบิ่งช่วงเดียว เป็นคลิปแรกเนาะ ทำตัวบ่ถูกอีหลีเดะ แต่ว่าแบบเออยามอัดเล่นอัดหัวซื่อคือเฮ็ดได้อยู่แต่ว่ามันบ่ได้จริงจังเป็นการเป็นงานแหน่เขินเดะนี่เขิน อืม ยำแยกน้ำแยกเครื่องมาใส่กระต่า ใส่กระต่าอีแม่ ปั่นจักรยานต้องแนวต้องแนวออกมาสวนกับหมาบักถุงทองไปไสล่ะบุ อืม เอียงไหม ฮะ กินมาบักโดนหัวจั่งบ่เอียง อืม เอาเนาะค่ะผมมาใส่เพราะว่า เวลาร้อนร้อนหรือกินอิหยังยามเผ็ดเผ็ดร้อนร้อนเหงื่อไหลออกมา มันหนาขี้คร้านเอามือป้าย กินไปกินมาก็เผ็ดอยู่เดะล่ะ อืม อืม อันนี้ก็ยังบ่รู้ว่ามันสิเสียงเบาเสียง แรงปานใด จักมืดจักสว่างส่ำใด ก็ช่างมันเถาะเนาะ คลิปแรกคันลงไปนี่ติชมได้เด้อจ้า เพราะว่า ทุกเสียงทุกคอมเมนต์ของทุกคนบิวก็จะเอามาพัฒนา คลิปแรกเนาะ เราก็บ่รู้ดอกว่ามันต้องมีอุปสรรคอิหยังแหน่ระหว่างการเฮ็ดคลิป ที่บิวเฮ็ดขึ้นนี่บิวบ่รู้ว่ามันสิประสบความสำเร็จบ่ มันสิสามารถสร้างรายได้ได้บ่ แต่ว่าอันใดที่เราอยากเฮ็ดคันเราบ่ลองเบิ่งเราก็บ่รู้เนาะจ้ะ อืม อืม มันเฮ็ดหลายโพดหรือกินช้าเนี่ย คลิปสิสิบห้านาทีครึ่งแล้ว มันฮอดไสอยู่กับผู้เขาเจ้ากินเขาเจ้าคือสิบสองนาทีสิบบ่เกินสิบห้านาทีเขาเจ้าคือปิดคลิปแล้ว อืม อืม ไปหามากินเบิ่งเด้อจ้ะ บ่มี สำหรับบิวบิวว่ามันบ่มีความเหม็นเขียว แต่ว่าคันผู้ใดแบบบ่ค่อยกินผักก็น่าจะรู้สึกได้กลิ่นจักหน่อยอยู่ ก็ลอกออกเหมือนสายบัว มันก็อวบกว่าสายบัว มันก็กินอร่อยนะคะ อืม คุยโลดล่ะ อยากให้กินอิหยังในคลิปต่อไปคอมเมนต์ไว้ได้เด้อจ้า คันบิวหาได้บิวก็จะหามาเฮ็ดสู่เบิ่ง อืม หมึกกระดองจิ๋วก็จิ๋วอีหลีเดะ อืม อืม อิ่มคักแล้วบัดเนี่ย บ่เบิดอีหลี คลิปหน้าเดี๋ยวต้องมีแขกรับเชิญมากินซอยละ สำหรับมื้อนี้บิวก็สิลาไปก่อนเด้อจ้าเพราะว่าอิ่มคักแล้วบ่ไหวอีหลี <laughs> สำหรับมื้อนี้ อี พี แรกนะคะ บิวก็ขอฝากทุกคนเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง คอมเมนต์ติชมให้คำแนะนำได้เด้อจ้าเดี๋ยวบิวจะนำไปเป็นกำลังใจนำไปเป็นข้อปรับปรุงแก้ไขในคลิปต่อไปนะจ้า ซอยเบิ่งเป็นกำลังใจให้บิวนะเด้อคลิปแรก ดีบ่ดีจั่งใดก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันค่ะสำหรับมื้อนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย